จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปที่การขยายประเด็นที่นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นการเลือกตั้งนายกอบต.และก็สอบต.นะครับ ซึ่งพรรคพวกผมหลายคนที่ลงสมัคร บางท่านก็ สอบตก บางท่านก็สอบได้นะครับ อย่างเช่นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันกำนันสมคิดอยู่ที่ โชคชัยโคราชนะครับปรากฏว่าสอบเป็นนายกอบต.ได้นะครับนี่ก็ต้องแสดงความชื่นชมท่านกำนันสมคิดนะที่เป็นอดีตคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติชุดที่3ร่วมกันนะฮะเป็นคนที่น่ารักมากเลยเดี๋ยวมีโอกาสไปโคราชต้องไปแวะเยี่ยมท่านนายกอบต.ดร.ท่านกำนันสมคิดนะฮะกำนันแหนบทองด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลาออกจากกำนันมาเป็นนายกอบต.แล้วก็มีท่านยุรวัฒน์ทองผานี่ก็ได้เป็นนายกบ้านทับไทยนะฮะบ้านไทยอยู่ที่เขื่องในครับ และก็อีกคนหนึ่งนี่ก็ พ่อใหญ่เฉลิมพลมาลาคำนะครับลาออกจากผู้ใหญ่บ้านมาสมัครเป็นนายกอบต.ให้ลูกชายลงเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนครับก็สอบได้นี่ก็ต้องชื่นชมอีกนะเอาผลงานเป็นตัวตั้งเหมือนกันนะครับผมนี่หลายคนที่เรารู้จักก็สอบได้ก็ชื่นชมด้วยครับ ทีนี้ขณะเดียวกันที่ทางด้านจังหวัดนครพนมครับ มีสาวประเภท2ครับที่ผ่าตัดแปลงเพศเรียบร้อยแล้วครับ เป็นที่ฮือฮาว่าสอบเป็นนายกอบต.ได้ด้วยครับเป็นนายกอบต.ข้ามเพศคนแรกของประเทศไทยครับ นะฮะ ปรากฏว่าตอนนี้เป็นที่ฮือฮามากครับก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับว่า ที่มาที่ไปของเธอเป็นอย่างไรนะครับและก็เธอภูมิใจมากน้อยแค่ไหนที่ได้เป็นนายกอบต.นะครับนี่ผลของการเลือกตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูรายละเอียดของข่าวกันนะครับกับทางด้าน77ข่าวเด็ดครับ ทางด้าน77ข่าวเด็ดนะฮะบอกว่านครพนมฮือฮาน้องแพนต้านะครับคนข้ามเพศซิวนายกอบต.ท่าค้อนะครับเป็นการรายงานเดี๋ยวจะมีขยายตามมานะตอนนี้เล่าด้วยเป็นด้วยความภาคภูมิใจก่อนนะครับ โดย77ข่าวเด็ดบอกว่าเมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าหลังปิดหีบเลือกตั้งนายกอบต.ส่วนตำบลนะฮะนายกอบต.และก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าสอบต.ในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับเป็นที่เรียบร้อยเวลา 17 นาฬิกาทางด้านเจ้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้ตรวจความเรียบร้อยก่อนจะขานคะแนนให้กับประชาชนที่มาลุ้นตามหน่วยเลือกตั้งแต่ละแห่งได้ทราบผลของการเลือกตั้งครับ แล้วก็ที่ฮือฮาที่สุดอยู่ที่ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ผมเองก็ในฐานะที่เป็นเขยนครพนมนะก็รายงานด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือเลยครับ เพราะว่ามีผู้ลงสมัครเป็นนายกอบต.ในจำนวน3เบอร์ด้วยกัน ก็ได้แก่เบอร์1ครับนางเดือนเพ็ญคุณศรีเมืองอายุ58ปีเบอร์2นายพิชยาโพชราษฎรหรือว่าน้องแพนต้าอายุ47ปีเป็นบุคคลข้ามเพศอดีตสารวัตรกำนันตำบลท่าค้อและก็เบอร์3ครับนายชุมพรศรีประจักษ์อายุ49ปีที่กลุ่มก้าวหน้าของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเข้าส่งเข้าชิงตำแหน่งครับ ผลของการนับคะแนนปรากฏว่านายพิชยานะครับ นายพิชยาหรือว่าน้องแพนต้าคนข้ามเพศครับได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องป้องปายครับเลือกให้เป็นนายกอบต.ท่าค้อคนใหม่โดยมีคะแนนนำเบอร์1หลายร้อยแต้มส่วนเบอร์3กลุ่มก้าวหน้า ผู้สื่อข่าวของ77ข่าวเด็ดเขียนอย่างนี้นะผมไม่ได้เขียนเองไม่ได้พูดเองนะ บอกว่าส่วนเบอร์3กลุ่มก้าวหน้ายังสะกดคำว่าชนะทั้งสนามเลือกตั้งใหญ่กลางและสนามเล็กไม่ได้เหมือนกันครับสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นเลยเหมือนกันครับแน่ว่ากันอย่างนั้นเชียวเขียนข่าวแบบเสียดสีเล็กน้อยครับ หลังทราบผลคะแนนน้องแพนต้าว่าที่นายกอบต.ท่าค้อก็เปิดเผยถึงความรู้สึกต่อผู้สื่อข่าวบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าตัวเองนี้เป็นบุคคลข้ามเพศที่ต้องทำลายกำแพงที่หนามากกว่าประชาชนจะยอมรับในผลงานของตนเองและก็ต้องขอยืนยันว่าจะทำหน้าที่นายกให้ดีที่สุดครับ นโยบายที่ หาเสียงจะเร่งดำเนินการทันท่วงทีทั้งถนนไฟฟ้าน้ำอุปโภคบริโภคและก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้แก่น้องแพนต้าด้วย น้องแพนต้าบอกว่าน้องแพนต้าว่าที่นายกอบต.ท่าค้อมีนิสัยกระตุ้งกระติ้งมาตั้งแต่เล็กๆและก็ค้นพบตัวเองว่าเป็นบุคคลข้ามเพศแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานโดยระหว่างก่อนเป็นสารวัตรกำนันก็ทำงานจิตอาสามาโดยตลอดจึงเป็นที่รักใคร่แก่ชาวบ้านครับก่อนที่จะลาออกมาสมัครเลือกตั้งเป็นนายกอบต.ท่าค้อน้องแพนต้าก็ได้มีการแปลงเพศ และก็มีสามีเป็นชาวอังกฤษแน่คนอังกฤษนี้มีรสนิยมนะฮะชอบนะฮะ แต่ตอนนี้สามีเดินทางมาเมืองไทยไม่ได้เพราะว่าติดสถานการณ์โรคโควิดระบาดครับ สำหรับในพื้นที่จังหวัดนครพนมมีจำนวนอบต.ทั้งสิ้น81แห่งครับมีจำนวนสอบต.หมู่บ้านละ1คน ยกเว้นบางแห่งหากอบต.ใดมีเขตเลือกตั้งไม่ถึง6เขตเขาให้สอบต.ครับ มีได้6คน อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะจากข้อ5ข้อย่อยครับ สถานการณ์ภาพรวมของแต่ละหน่วยไม่มีการพบกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งแต่ประการใดความหมายคือ ไม่พบร่องรอยของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่ประการใดนะครับ ทีนี้มาวันนี้ครับ มาวันนี้ครับน้องแพนต้านะครับก็มีการเปิดใจครับจากทางด้าน77ข่าวเด็ดนี่แหละครับเปิดใจน้องแพนต้าทีนี้ครับเราไปดูครับว่าน้องแพนต้านี้จะเปิดใจว่าอย่างไรนะครับ น้องแพนต้าคนข้ามเพศว่าที่นายกอบต.นะครับตอนนี้สื่อหลักรุมจีบขอสัมภาษณ์ครับนี่นะฮะในวันนี้ครับอยู่ที่บ้านเลขที่195หมู่12บ้านนาหลวงตำบล ท่าค้อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นบ้านพักของน้องแพนต้าครับหรือว่านายพิชยาโพ ราษฎรครับอายุ47ปีนะครับว่าที่นายกอบต.ส่วนตำบลท่าค้อ คนใหม่ โดยมีพี่น้องป้องไปไว้วางใจลงคะแนนมากถึง 2,954 คะแนนทิ้งห่างจากคู่แข่งจำนวน 1,510 แต้มครับ ยังคงมีชาวบ้านมาแสดงความยินดีไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นนางบุญส่งนางกองได้เข้าไปโผกอดน้องแพนต้านะครับ โดยมีน้ำตาแห่งความปลื้มปิติหลั่งไหลออกมาครับ ทั้งสองนี่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าน้องแพนต้าให้ความช่วยเหลือชาวบ้านมานานจึงมีคนรักใคร่เป็นจำนวนมากทุกงานจะต้องเห็นน้องแพนต้าอยู่ด้วยเสมอนอกจากจะเป็นจิตอาสาและยังทำข้าวกับข้าวอร่อยอีกต่างหากด้วยถ้าเผื่อไม่เป็นนายกอบตนี่จะไปทำอาหารขายนี่ก็เรียกว่าเป็นอาชีพเสริมได้สบายๆครับ ซึ่งทั้งสองบอกว่าน้องแพนต้าว่าที่นายกท่าค้อนี่ให้ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดสมกับที่ชาวบ้านเทคะแนนให้โดยน้องแพนต้าตอบกลับว่าตัวเองแม้จะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่ก็ยังเป็นแพนต้าคนติดดินเหมือนเดิมนะฮะมีทุกร้อนเรียกหาใช้ได้ตลอดเวลานะฮะจะสร้างงานต่อก่องานใหม่นะครับใจถึงพึ่งพาได้นี่เป็นอย่างนี้ครับ ขณะเดียวกันก็มีรายการข่าวของโทรทัศน์ช่องหนึ่งครับ เพราะว่ามีรายการหลายช่องนะไม่ใช่ว่าช่องหนึ่งนี่คือช่อง5ไม่ใช่นะช่องหนึ่งได้โทรศัพท์เข้ามาในมือถือของน้องแพนต้าเพื่อขอสัมภาษณ์โดยใช้ระบบวิดีโอคอลนะฮะ ว่าที่นายกอบต.ท่าค้อได้ยืนยันนโยบายในการพัฒนาต่อยอดงานของอดีตนายกคนเดิมครับจะสร้างงานต่อก่องานใหม่ครับมีการฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าเนื่องจากว่าในอดีตตำบลท่าค้อเคยเป็นเมืองเก่าจึงมีแหล่งโบราณคดีกระจายอยู่หลายแห่งอีกทั้งมีท่าปลาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครพนมด้วยซึ่งจุดที่ชาวประมงพื้นบ้านนำปลาที่หาได้จากลำน้ำโขงส่งขายตลาดก็จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตลาดสดค้าปลาพร้อมจะผลักดันซุกยู่นะครับด้านการกีฬาเพราะว่าในอดีตนี่มีลูกชายของนายกคนเก่าได้ไปแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่16ประเภทเรือใบและก็ได้เหรียญทองกลับมาหากลูกหลานคนไหนมีแววก็จะสนับสนุนให้ไปในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้น้องแพนต้าเอง ที่โด่งดังเพียงแค่ชั่วข้ามคืนได้กล่าวทิ้งท้ายบอกว่านะครับ คะแนนที่ได้มา 2,000 กว่าคะแนนนะฮะหรือคะแนนที่ประชาชนลงให้แก่คู่แข่งหนูจะดูแลอย่างทั่วถึงไม่เจาะจงเฉพาะ 2,000 กว่าคะแนนที่เลือกตัวเองแต่ว่าจะดูแลทุกคนในหมู่บ้านครับ นี่ แม่สุดยอดน้องแพนต้าคิดจังสี่แม่บนว่าดูแลเฉพาะฟังเจ้าของอีกฝั่งหนึ่งฟังคู่แข่งจะไปเฮ็ดดีกับเขาว่าท่านนะครับจังได้เขาก็บ่เลือกเฮาหรอกเฮ็ดดีปานใดก็ตามแต่นี่ต้องคิดอย่างนี้ครับคือต้องดูแลทุกคนครับถึงจะเลือกเราหรือไม่เลือกเรานี่ผมยังชอบปัจจัยประทับใจนะผมเคยสัมภาษณ์ ผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งครับ ท่านบอกว่าทันทีที่รู้ผลนะครับท่านเดินทางไปหมู่บ้านที่ไม่เลือกท่านเลยครับไปขอบคุณที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงและก็พร้อมจะรับฟังความเห็นและจะดูแลเป็นอย่างดีครับแทนที่จะขอบคุณฝั่งตนเองไปขอบคุณฝั่งตรงข้ามที่ไม่เลือกครับเพราะถือว่าทุกคนคือลูกบ้านนี่เป็นอย่างนี้ครับ น้องแพนต้าก็คิดเหมือนกันครับจะดูแลอย่างดีครับและก็ฝากไปถึงบุคคลข้ามเพศเช่นเดียวกันกับหนูให้สร้างความดีไว้กำแพงที่ถูกสังคมดูอยู่นะครับ ดูหมิ่นดูแคลนจะพังทลายเพราะว่าการทำความดีของเราอย่าท้อนะครับน้องแพนต้าขอเป็นกำลังใจเหมือนกันครับบ้าและเบาดีได้เนาะนะฮะ ลองไปฟังเสียงน้องแพนต้าสักนิดหนึ่งฮะน้องแพนต้าครับฝากเสียงถึงพี่น้องประชาชนหน่อยนะที่ฟังรายการนี้อยู่ครับน้องแพนต้าครับเชิญครับ นี่
เราต้องทำรีบทำให้เสร็จเลยเพราะว่า
อันนี้บรรยากาศน้องแพนบ้านน้องแพนต้านะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ จบจากทางด้าน มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับนายพิชยา โพธราษฎรครับนี่ให้สัมภาษณ์ทางสื่อกระแสหลักนะครับ ผ่านทางด้านวิดีโอคอลครับ
ที่ประชาชน อยากได้มากที่สุด แล้วก็คลองน้ำเกษตรค่ะ แพนต้าต้องเข้าถึงพึ่งได้ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดละค่ะ ก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนตามที่ประชาชนต้อง
วานนี้เป็นยังไงเหตุการณ์
เมื่อวานเหตุการณ์ก็ตื่นเต้นมากค่ะ พอดี พ่อแม่พี่น้องเมื่อวานก็มา ให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความอบอุ่นให้แรงเชียร์แรงใจกับแพนต้านะคะ
ครับขอบคุณน้องแพนต้าเช่นเดียวกันนะครับเรามีเวลาจำกัดก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะฮะนะครับน้องแพนต้านะคงไม่ว่ากันครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำเสนอนะฮะด้วยความภาคภูมิใจนะเป็นที่ฮือฮาครับกับทางด้านบุรุษข้ามเพศนะครับแต่ว่ากำลังทำลายความ เรียกว่ากำแพงหนา ที่บอกว่าควรข้ามเพศเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับตอนนี้น้องแพนต้าบอกว่าเราต้องทำความดีให้มากให้เป็นที่ยอมรับของสังคมครับ ขอบคุณน้องแพนต้านะครับที่สร้างสีสันและก็สร้างความดีความงามในพื้นที่จนได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกอบต.ท่าค้อครับ และก็เช่นเดียวกันถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV นะครับรวมไปถึงทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับรวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยตรงไปถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่านะครับคุณกัญญาก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ แต่ว่าถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามือตลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับนี่คือสูตรต้นตำรับของน้ำมันเหลืองทั่วประเทศครับ อุบลเราสามารถที่จะซื้อได้จากร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรือนทวี5แยกวารินซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับแต่ขอให้เป็นสมทวินอังกี้ตราต้นโพครับ ส่วน Easy Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy เลือกเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า EZI อยู่หน้าร้านวันนี้หมดเวลาแล้วครับรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการครับสวัสดีครับ